สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะทำการล็อกอินเข้าบัญชี การ sign in เข้าบัญชีนะคะ เราก็คลิกที่ sign in ได้เลยจากหน้าเว็บ Zoom นะคะ เราก็ใส่อีเมล address เข้าไป ทีนี้มาถึงหน้านี้นะคะ เราจะต้องรู้ว่าเราสมัครบัญชีไว้เนี่ยแบบไหน แบบผูกบัญชีไว้กับ Google หรือไม่ได้ผูก ณ ตอนนี้นะคะ เราได้ทำการผูกบัญชีไว้กับ Google เราคลิกตรงนี้นะคะ จะไม่สามารถล็อกอินได้นะคะ เขาก็จะบอกว่าเราไม่สามารถล็อกอินตัวนี้ได้นะ ดังนั้นเราต้องมาคลิกที่ Google ข้างล่างนี้ เพราะว่าเราได้ทำการผูกบัญชีไว้ แล้วก็เลือก Account ที่เราได้ทำการผูกไว้นะคะ ก็จะสามารถล็อกอินเข้า Zoom ได้เรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือเป็นวิธีการล็อกอินแบบผูกบัญชีเข้ากับ Google สำหรับการ Sign out ก็มาคลิกที่รูปโปรไฟล์ของเราตัวนี้ แล้วก็เลือกที่ Sign out ออกจากโปรแกรม